สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ของครูอ้อมชรินรัตน์สัมพันธ์นะคะ ค่ะ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สี่แล้วนะคะสำหรับ อี พี ที่แล้วเราเรียนในเรื่องจำนวนเฉพาะ อี พี นี้นะคะก็จะเป็นตัวประกอบเฉพาะค่ะ เรามาดูนะคะ ตัวประกอบของสิบได้แก่ หนึ่ง สอง ห้า และสิบ เรามาดูว่าในตัวประกอบทั้งหมดเนี้ยจำนวนใดซึ่งเป็นตัวประกอบเฉพาะบ้าง ตัวประกอบเฉพาะก็คือเลขสองและเลขห้า เพราะว่าสองกับห้าเนี่ยเป็นจำนวนที่ไม่มีอะไรมาหารได้นอกจากหนึ่งและตัวมันเองที่เราเรียนไปใน อี พี ที่แล้วใช่ไหมคะ สองและห้าเนี่ยค่ะจึงเรียกว่าตัวประกอบเฉพาะของสิบ ต่อไปตัวประกอบของสิบสองค่ะ ตัวประกอบของสิบสองได้แก่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก สิบสอง อ่า ในจำ ในตัวประกอบทั้งหมดมีตัวเลขสองตัวที่เป็นตัวประกอบเฉพาะก็คือเลขสองและเลขสามนะคะ เราจึงเรียกสองและสามว่าตัวประกอบเฉพาะของสิบสอง อ่า มาดูสิบแปดบ้างค่ะ ตัวประกอบของสิบแปดเนี่ยจะมีเลขหนึ่ง สอง สาม หก เก้า และสิบแปด ทีนี้เรามาสังเกตดูว่าเลขอะไรบ้างที่เป็นจำนวนเฉพาะ ก็คือเลขสองและเลขสาม ก็จะได้ว่าเลขสองและสามเป็นตัวประกอบเฉพาะของสิบแปดค่ะ ตัวประกอบเฉพาะของสิบห้า ตัวประกอบของสิบห้าเนี่ยได้แก่หนึ่ง สาม ห้า และสิบห้า ดังนั้นตัวประกอบเฉพาะของสิบห้า อ่า มีเลขอะไรเอ่ย ที่เป็นจำนวนเฉพาะก็คือเลขสามและเลขห้านั่นเอง เลขสามและเลขห้า คือตัวประกอบเฉพาะของสิบห้านะคะ ต่อไปค่ะ ห้าสิบห้า ตัวประกอบของห้าสิบห้าเนี่ยได้แก่เลขหนึ่ง ห้า สิบเอ็ด และห้าห้า เพราะฉะนั้นตัวประกอบเฉพาะก็ได้แก่เลขห้าและเลขสิบเอ็ดค่ะ เลข อ่า ห้ากับสิบเอ็ด คือตัวประกอบเฉพาะ ต่อไปค่ะ ตัวประกอบของหกสิบแปด ได้แก่ หนึ่ง สอง สี่ สิบเจ็ด สามสี่ และหกแปด นะคะ ซึ่งตัวประกอบเฉพาะก็มีสองตัวคือเลขสองและเลขสิบเจ็ดค่ะ ต่อไปค่ะ ตัวประกอบของเจ็ดสิบห้าค่ะ ตัวประกอบของเจ็ดสิบห้าได้แก่ หนึ่ง สาม ห้า สิบห้า ยี่สิบห้า และเจ็ดสิบห้า ซึ่งมีตัวประกอบสองตัวที่เป็นจำนวนเฉพาะคือ สาม ห้า ใช่ไหมคะ ส่วนตัวอื่นๆเนี่ยเลขห้าไปหารลงตัว เพราะฉะนั้นไม่ใช่จำนวนเฉพาะก็มีแค่สองตัวเท่านั้นคือเลข สาม และเลขห้าค่ะ หาตัวประกอบของ สิบสอง อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ หก สิบสอง มีตัวประกอบเฉพาะ สอง ตัวก็คือ สอง และ สาม ตัวประกอบของ ยี่สิบ อ่า มี หนึ่ง สอง สี่ ห้า สิบ ยี่สิบ มีตัวประกอบเฉพาะ สอง ตัวคือเลข สอง และเลข ห้า ต่อไปค่ะ ตัวประกอบของ ห้าสิบ มี หนึ่ง สอง ห้า สิบ ยี่สิบห้า ห้าสิบ มีตัวประกอบเฉพาะ สอง ตัวคือเลข สอง และเลข ห้า ตัวอื่นๆก็ ห้า หารลงตัวใช่ไหมคะ สอง ห้า ต่อไปตัวประกอบของ สี่สิบห้า มี หนึ่ง สาม ห้า เก้า สิบห้า สี่ ห้า ดังนั้นมีตัวประกอบเฉพาะคือ สาม ห้า ต่อไปค่ะ ก็เราสามารถสรุปความรู้ได้ว่าตัวประกอบของจำนวนนับใดที่จำเป็นจำนวนเฉพาะ เราจะเรียกตัวประกอบนั้นว่าตัวประกอบเฉพาะของจำนวนนับนั้นค่ะ เอามาดูตัวอย่างนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้า สามสิบเอ็ด นะคะ เดี๋ยวยกครูจะยกตัวอย่างสักหนึ่งข้อ อ่า อ่าดูข้อหนึ่งใหญ่ หา หาคำตอบจากตารางที่กำหนดให้ เขาให้บอกว่าตัวประกอบเฉพาะของเจ็ดแต่ละจำนวนที่โจทย์กำหนดเนี่ยมีอะไรบ้าง ดูหกค่ะ หก จำนวนเฉพาะที่เป็นตัวประกอบของหกได้แก่อะไรเอ่ย หนึ่งไม่ใช่ใช่ไหมคะ เราเรียนมาแล้วว่าหนึ่งเนี่ยไม่ใช่จำนวนเฉพาะ เพราะมีตัวประกอบแค่หนึ่งตัวเดียว ดังนั้นตัวต่อไปก็คือสอง อ่ะ สาม หก ไม่ใช่ เพราะว่าหกมีตัวเลขอื่นๆมาหารมันได้ อ่านต่อไปค่ะ สิบ สิบ มีอะไรเป็นจำนวนเฉพาะที่เป็นตัวประกอบบ้าง ก็ได้แก่เลขสอง เลขห้า ใช่ไหมคะ เพราะว่าสิบกับหนึ่ง หนึ่งไม่ใช่จำนวนเฉพาะ สิบ ก็ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ อ่ะ ข้อยี่สิบเอ็ด สี่ ห้า หนึ่งร้อย อันนี้ให้นักเรียนทำเองนะ เดี๋ยวให้นักเรียนทำลงในสมุด มาดูข้อสองใหญ่ หาตัวประกอบเฉพาะทุกตัวของจำนวนต่อไปนี้ อ่ะ ครูยกตัวอย่างให้หนึ่งข้อ ตัวประกอบของยี่สิบห้า ก็คือหนึ่ง ห้า ยี่สิบห้า ดังนั้นก็จะมีห้าแค่ตัวเดียวที่เป็น ตัวประกอบเฉพาะของยี่สิบห้านะคะ ให้นักเรียนตอบประมาณนี้ได้เลยเวลาทำแบบฝึกหัดเนาะ ค่ะ ในส่วนคลิปนี้นะคะ ก็จะมีภาระงานคือให้นักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกเลือกตัวประกอบเฉพาะในหนังสือเรียนหน้า สามสิบเอ็ด แล้วก็ทำแบบฝึกหัด ในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะเรื่องตัวประกอบเฉพาะหน้า ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใน อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย